การทดสอบสมรรถนะความฉลาดทางดิจิทัล หรือที่เรามักจะเรียกติดปากกันว่า สอบคอม สอบคอมคืออะไร การสอบคอมที่ทุกคนเรียกกันเนี่ย มีขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กำหนดระเบียบให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี ต้องผ่านการทดสอบความรู้ความสามารถทางคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการสำเร็จการศึกษา และผลการทดสอบจะปรากฏในใบประมวลผลการศึกษา หรือ Transcript นั่นเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัจจุบันมีการใช้คอมพิวเตอร์ และการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ก็ได้มีการถูกนำมาใช้ในส่วนของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิต เมื่อองค์ความรู้และแนวปฏิบัติได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการส่งเสริมการเรียนรู้ดิจิทัล หรือ Digital Literacy จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน เพื่อตอบโจทย์สำหรับปัญหาการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันด้านต่างๆ ที่มีการปฏิวัติวิธีการทำงาน การทำธุรกรรม การทำธุรกิจ การเรียนรู้ การรู้เท่าทันสื่อ และภัยอันตรายที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ถ้าหากว่าขาดทักษะดิจิทัลเหล่านี้ อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อโอกาสในชีวิตได้ สำหรับวันนี้จะมาตอบคำถามที่พบบ่อยสำหรับการทดสอบสมรรถนะความฉลาดทางดิจิทัล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า kkudq สมรรถนะความฉลาดทางดิจิทัลคืออะไร สมรรถนะความฉลาดทางดิจิทัล เป็นสมรรถนะที่เน้นการพัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจด้านดิจิทัล หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งในด้านการใช้เทคโนโลยีเพื่อการทำงาน การวิเคราะห์ข้อมูล และการตัดสินใจ นอกจากนั้นยังรวมถึงความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านดิจิทัล และจริยธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทั้งหมดด้วย โดย kkudq นั้นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มสมรรถนะ และ 12 โมดูล ประกอบไปด้วย 1. สมรรถนะด้านคอมพิวเตอร์ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ดิจิทัล การใช้อุปกรณ์ไอที การติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ต รวมไปถึงการรู้จักและเข้าใจในการใช้บริการพื้นฐาน และการทำธุรกรรมออนไลน์ในขั้นต้นได้ โมดูล 1 การใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐาน โมดูล 2 การใช้อินเทอร์เน็ต โมดูล 3 การทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ โมดูล 4 ระบบปฏิบัติการ 2. สมรรถนะด้านซอฟต์แวร์ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือดิจิทัล แอปพลิเคชันในการทำงาน และสร้างสรรค์ผลงาน โมดูล 5 การใช้โปรแกรมประมวลคำ โมดูล 6 การใช้โปรแกรมตารางคำนวณ โมดูล 7 การใช้โปรแกรมการนำเสนองาน โมดูล 8 การสร้างสื่อดิจิทัล 3. สมรรถนะด้านการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในการเลือกใช้เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ การนำข้อมูลดิจิทัลไปประยุกต์ใช้ หรือแก้ปัญหาในการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลาย ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ โมดูล 9 การใช้สื่อสังคมออนไลน์ โมดูล 10 การรู้สารสนเทศ โมดูล 11 ทักษะการค้นหาอาชีพ โมดูล 12 ร่องรอยทางดิจิทัล ซึ่งทุกโมดูลนั้นมีความสำคัญกับการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันของเรา โดยนักศึกษาสามารถเข้าไปศึกษาหรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ kkudq Framework ได้ที่ dq.kku.ac.th.